กลับมาติดตามช่วงที่สองของรายการรวยหุ้นนะครับภาพรวมตลาดหุ้นไทยในช่วงที่ผ่านมาปรับตัวลดลงไปกันค่อนข้างมากทีเดียวเราคงจะต้องมาประเมินภาพของตลาดหุ้นไทยรวมทั้งหุ้นกลุ่มที่น่าสนใจที่ยังมีโอกาสในการเข้าไปลงทุนนะครับวันนี้ผมพูดคุยกับคุณพลเทพวงษ์นาครองผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์นะครับจากบล.ไอร่าอยู่ในสายคุยกับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเฉลิมพรสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ครับนับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วจนถึงวันนี้ความจริงวันนี้ตลาดหุ้นไทย rebound ขึ้นมาบ้างแต่นับจนถึงวันก่อนหน้าเนี่ยหุ้นไทยร่วงลงมาหนักทีเดียวนะครับเกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นไทยฮะ
ครับผม ก็ต้องต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่าการปรับตัวลงแรงในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมาจาก
ครับ
ปัจจัยเฉพาะตัวของประเทศไทยเป็นหลักนะครับผมขออนุญาตใช้ wording ของท่านนายกนะครับก็คือว่า มีข่าวลือส่งเดชออกมาในตลาดนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็ชัดเจนว่าข่าวลือก็คือข่าวลือนะครับไม่ได้มีข้อเท็จจริงแต่อย่างใดนะครับส่วนประเด็นที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยพื้นฐานจริงๆเนี่ยก็ชัดเจนว่าเป็นเรื่องของราคาน้ำมันในตลาดโลกนะครับที่
ครับ อืม ครับ ครับ
มันก็ลดลงมาอยู่ต่ำสุดในรอบห้าปีนะครับก็กดดันหุ้นกลุ่มพลังงานนะครับแต่ว่าหุ้นกลุ่มพลังงานเนี่ยบังเอิญว่ามันเป็นสัดส่วนค่อนข้างมากนะครับก็คือ ถ้ารวมกลุ่มพลังงานกับกลุ่มปิโตรเข้าด้วยกันเนี่ยมันก็คิดเป็นประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ Market Cap นะครับก็
ครับ
ยิ่งมามีเรื่องข่าวลบๆช่วงนี้นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นไทยก็ขาดปัจจัยหนุนนำใหม่ๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ความหวังของตลาดทุนเนี่ยมันก็นำหน้า พัฒนาการเศรษฐกิจไปค่อนข้างมากนะครับ
อืมอืมครับ
ที่ผ่านมาเราก็สังเกตได้ว่าทุกสำนักเนี่ยก็ได้ปรับลดประมาณการเศรษฐกิจเศรษฐกิจไทยลงมาโดยตลอดครับก็
ครับ ครับ
ก็เลยเป็นการปรับฐานหนักๆนะครับซึ่งไอร่าเชื่อว่าหลังจากนี้จะจะไม่เห็นละก็คือว่าที่ปรับไปเนี่ยก็คือปรับหนักสุดละนะครับเพียงแต่ว่า
อืมครับ
ระหว่างนี้ก็คงจะ rebound ขึ้นมาแล้วก็สร้างฐานเพื่อรอปัจจัยใหม่มากกว่าครับผม
อืมครับแล้วในส่วนของระยะสั้นล่ะครับเราประเมินภาพตลาดหุ้นไทยหลังจากนี้ต่อไปยังไงบ้างฮะ
เอ่อ คือต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยมัน มันอยู่ด้วยด้วยสภาพคล่องนะฮะก็คือว่าถ้าเราเห็นภาพ
ครับ
มองภาพย้อนกลับไปนิดหนึ่งประมาณ สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะแกว่งในกรอบสัก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อย ตลอดเวลานะครับก็คือว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
จริงๆเนี่ยมันก็เกิดจากการที่ว่าเฮ้ยตัวของ upside เนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจนคือเศรษฐกิจมันอาจจะฟื้นช้าไปนิดนึงกว่าที่ตลาดคาดนะฮะแต่ว่าสภาพคล่องมันลดจริงๆมันก็พอลงมานิดนึงเนี่ยก็มีแรงดันขึ้นไปนะครับก็ขึ้นไปทดสอบพันหกร้อยอยู่ตลอดเวลานะครับตรงนี้เนี่ยพอมีการได้ปรับฐานนี่คือ
อ่าฮะ ครับ อืม ครับ
rebase ดัชนีกันใหม่เนี่ยผมก็เชื่อว่า เอ่อ upside มันก็เปิดขึ้นนะครับถ้าเราจะมองแต่ท่อลบอย่างเดียวก็คือว่ามองว่ากลุ่มพลังงานไม่ดีแล้วอย่างนู้นอย่างนี้ไม่เป็นไรแต่ต้องยอมรับว่าตัวของ downside ของราคาน้ำมันเนี่ย มันก็เหลือน้อยเหมือนกันก็คือว่าจะให้มันลงไประดับ
ครับ
สามสิบ สี่สิบ เหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากเพราะว่าจุดนั้นเนี่ยขาดทุนเกือบทั้งโลกแล้วเหลือแค่ โอเปก ที่อยู่ได้นะครับ
อืมฮะ
ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เลยมองว่าอืม downside ค่อนข้างจำกัดละ
ครับ
การสะสมหุ้นเนี่ยผมว่าก็เป็นทางเลือกที่ดีครับแต่ว่าต้องต้องยอมรับว่าในช่วงหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยก็คือระยะกลางที่ไอร่ามองเนี่ยความผันผวนของตลาดหุ้นมันจะเพิ่มขึ้นเป็นลำดับนะครับ
ครับผม
ตัวของ ประเทศหลักต่างๆนะครับก็จะมี นโยบายเศรษฐกิจและการเงินเนี่ยที่ไม่ค่อยสอดคล้องกัน นะครับก็คือกล่าวง่ายๆก็คืออเมริกาก็คิดอยู่ว่าจะขึ้นดอกเบี้ย
อืม ครับ
ในจังหวะไหนดีนะครับขณะที่ยุโรปและญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงที่ว่าจะ
ครับ
push ตัวเรื่องของ
อืม
คิว อี ออกมาให้ได้นะครับเชื่อว่าตัวของ
ครับ ครับ
ความผันผวนในตลาดเงินจะยังมีอยู่ครับผม
อืม ครับ แต่เราเห็นต่างชาติขายออกมาในหุ้นไทยค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ ถ้าถามว่าระยะยาวหนึ่งปีข้างหน้ากับดัชนีหุ้นไทยที่มันปรับตัวลดลงมา จากที่หลายคนเคยบอกว่าแพงเนี่ยตอนนี้ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่แล้ว เราประเมินว่าหนึ่งปีข้างหน้ามีโอกาสที่จะขึ้นไปได้อีกมากน้อยแค่ไหนฮะ
ครับผม ในในเบื้องต้นนะครับไอร่าเราก็มองว่า น่าจะได้สักประมาณคือ target ที่เราทำนะครับในมองปีหน้าก็คือประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ
ครับ
จากตรงนี้ก็คือว่าโอเคก็คืออย่างที่เราเห็นตรงกันก็คือว่าณวันนี้ปรับฐานใหญ่ลงมาแล้วก็มี อ่าก็เปิด upside ได้มากขึ้นนะครับตรงนี้ใครที่อาจจะมีเงินสดเหลือพอหรือก็
ครับ
หรือว่าได้เตรียมความพร้อมไว้ตรงนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าเข้าลงทุนได้นะครับ
อืม
คนที่ยังไม่ซื้อ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ถือเป็นจังหวะที่ดีนะครับก็ผมอยากจะบอกว่าได้ประโยชน์สองเด้งก็คือว่า
ครับ ครับ
ได้ในส่วนของราคาหุ้นที่ถูกด้วยแล้วก็ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีด้วย
ครับ
นะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสนะครับ
ครับแต่ก็อย่างที่คุณพลเทพบอกคือปีหน้าจะเป็นปีแห่งความผันผวน
ครับผม
คือจะไม่ใช่เป็นขาขึ้นอย่างชัดเจน จะขึ้นบ้างลงบ้างสลับกันไปแบบนี้นะฮะ
ครับผม
อืม แล้วหุ้นอะไรที่เรามองว่ายังน่าสนใจที่จะเข้าไปลงทุนในช่วงที่หุ้นมันตกลงมาค่อนข้างมากแบบนี้ได้ครับ
ไอร่าก็เชื่อว่าหุ้นที่น่าจะเหมาะกับสถานการณ์แบบนี้นะครับ น่าจะเป็นหุ้นที่ defensive ด้วยแล้วก็
ครับ
มีโอกาสในการเติบโตสูงด้วยครั้งนี้ไอร่าเลือกเป็น บี จี เอช นะครับ
โรงพยาบาลกรุงเทพนะฮะ
คือ ใช่ครับผมก็คือว่า นอกนอกเหนือจากตัวของหุ้นเองเนี่ยที่มันเป็นธุรกิจที่มัน defensive นะครับ ในแง่ของความสามารถในการแข่งขันและโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตของการมาถึงของประชาคมอาเซียนเนี่ยมันจะเกิดเปิดโอกาสให้กับ player หรือผู้เล่นที่แข็งแกร่งอย่าง บี จี เอช นะครับ
ครับ
เบื้องต้นเนี่ยผมต้องต้องอธิบายเบื้องต้นว่า บี จี เอช เนี่ยเขาไม่ใช่บริษัทไม่ไม่ใช่ บริษัทเล็กๆในประเทศอีกแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยเขาเป็นเครือโรงพยาบาลที่ใหญ่
ครับ
ที่สุดอันดับห้าของโลกนะครับ
โอ้
และยังอยู่ในช่วงเติบโตสูง
อันดับห้าแล้วฮะ ครับ
ใช่ครับก็คือว่าวันนี้เนี่ยนักสิ้น เชื่อว่า คาดว่าณสิ้นปีห้าเจ็ดนะครับจำนวนโรงพยาบาลของ บี จี เอช จะอยู่สักประมาณสี่สิบสี่แห่งนะครับปีหน้าเนี่ยเขาจะขยับขึ้นเป็นห้าสิบแห่งนะครับพอขยับขึ้นเป็นห้าสิบแห่งเนี่ยอันดับหรือขนาดของพยาบาลเนี่ยจะขึ้นเป็นอันดับสี่ของโลกนะฮะตรงนี้โอกาสที่มาถึงของ
ครับ อืม
เอ อี ซี ก็คือว่าการไปมาหาสู่กันได้อย่างเสรีนะครับกำแพงการปิดกั้นนะครับในแง่ของอาชีพต่างๆเช่น
ครับ
อาชีพนี้ เขาไม่ให้ทำในประเทศนั้นประเทศนี้เนี่ยก็จะหมดลงนะครับ
อืมครับ
ตรงนี้เราก็เลยมองว่าจะเป็นโอกาสให้กับผู้ที่มีความสามารถในการก่อกลุ่มโอกาสอย่าง บี จี เอช นะครับ
ครับ
ก็ อีกเรื่องหนึ่งที่ที่ที่เราเชื่อว่า บี จี เอช ได้เตรียมตัวมาพอสมควรก็คือเรื่องของ บุคลากรนะครับซึ่งเป็นปัจจัยสู่ความสำเร็จหรือ Key Success Factor เนี่ยเขาเตรียมพร้อมมาสามปีแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยก็มีแพทย์อยู่
ครับ
เก้าพัน รายนะครับที่เป็น full time สัก
อืม
สามพัน รายแล้วก็มีมี พยาบาลในเครือประมาณ แปดพัน คน
ครับ
ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ consensus ประเมินมูลค่าไว้ที่ ยี่สิบเอ็ด บาทครับผม
อืมครับด้วยความที่เป็นเครือโรงพยาบาลที่มีการขยายขนาดของตนเองอยู่เรื่อยๆเนี่ยการเป็นเครือโรงพยาบาลขนาดใหญ่มันได้เปรียบยังไงบ้างฮะ
ก็ต้องบอกว่า cost ต่อหน่วยเนี่ยมันลดลงนะครับแล้วก็การได้แชร์ในเรื่องของ facility ต่างๆนะครับหรือว่าการสั่งซื้ออุปกรณ์ทางแพทย์นะซึ่งส่วนใหญ่เป็นอุปกรณ์ราคาแพงเนี่ย
ครับ ครับ
สั่งซื้อเป็นล็อตใหญ่เนี่ย ก็แน่นอนว่าทำให้ต้นทุนมันถูกลงนะครับและการที่มี
อืม
บุคลากรทางการแพทย์อยู่แล้วเนี่ยซึ่งเป็น
ครับ ครับ
success จริงๆเนี่ยนะฮะก็คือว่า ผมเอาง่ายๆคือณวันหนึ่งที่ โมเดลอย่างนี้นะ บี จี เอส ก็คือใหญ่อยู่แล้ววันหนึ่งไปซื้อโรงพยาบาลไม่ใหญ่มากอันหนึ่ง
ครับ ครับ
ในเขตอ่านรอบรอบนอกเมืองสักอันหนึ่งนะฮะ
อืม
เปลี่ยนป้ายนะครับเปลี่ยนป้ายเป็น บี จี เอช นะครับปรับราคาขึ้น
ครับ
แล้วก็แพทย์พยาบาลเนี่ยก็มี
อืม
ส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ยังเป็นเป็นบุคลากรเดิมแล้วก็มี
ครับ
ของ บี จี เอช เข้าไปใหม่ด้วย
ครับ
นะครับก็แปลว่าอยู่ดี margin ก็เพิ่มขึ้นในส่วนของโรงพยาบาลใหม่แล้วด้วย
ครับผม
ตรงนี้ผมผมเชื่อว่าเป็นเป็นภาพที่มันจะเป็นไวรัลฮะคือเป็นบวกแล้วก็บวกขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ทำให้เขาเติบโตในอนาคตครับ
ครับผม ครับได้ครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับ
ครับผมครับสวัสดี
ครับเป็นภาพตลาดแล้วก็หุ้นที่น่าสนใจคือ บี จี เอช นะครับที่ ไอร่า แนะนำไว้ในวันนี้